สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกวาง Channel ค่ะ ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วนึกถึงชีวิตที่คุณใฝ่ฝันไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่คุณรัก บ้านที่อบอุ่น หรือรอยยิ้มแห่งความภูมิใจเมื่อคุณทำสำเร็จ ความสำเร็จเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากก้าวเล็กๆ ที่เราสร้างขึ้นทุกวัน เหมือนการเดินทางไกลที่ต้องเริ่มจากก้าวแรก และก้าวต่อๆ ไปอย่างมั่นคง วันนี้ฉันอยากจะเล่าเรื่องราวเล็กๆ ที่จะพาคุณไปรู้จักกับ 5 สิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เส้นทางของคุณเต็มไปด้วยพลัง และไม่หลงลืมเป้าหมายที่แท้จริงของหัวใจ 1. กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน เป้าหมายคือเหมือนแผนที่และเข็มทิศ หากไม่มีเป้าหมาย เราอาจเดินวนอยู่กับที่โดยไม่รู้ตัว ลองถามใจตัวเองว่า อีก 1 ปีข้างหน้า คุณอยากเป็นใคร อยากทำอะไร หรืออยากมีชีวิตแบบไหน ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ทุกวันของคุณมีทิศทางที่แน่นอน 2. ลงมือทำแม้ยังไม่พร้อม หลายคนรอวันที่พร้อม แต่ความจริงคือวันนั้นอาจไม่มีอยู่จริง สิ่งเดียวที่จะพาคุณไปได้ไกล คือการลงมือทำ แม้จะเริ่มจากก้าวเล็กๆ ก็ยังดีกว่าหยุดอยู่กับที่ ความสมบูรณ์ไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่เกิดจากการเริ่มและเรียนรู้ระหว่างทาง 3. ฝึกวินัยมากกว่าแค่แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจทำให้เราเริ่มต้น แต่สิ่งที่จะพาเราเดินต่อไปได้นานคือวินัย ลองกำหนดเวลาให้กับตัวเอง เช่น เวลาตื่น เวลาทำงาน หรือช่วงเวลาสำหรับเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ สร้างกำลังที่พาคุณไปถึงฝั่งฝัน 4. เลือกสภาพแวดล้อมที่ผลักดัน คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วย หนังสือที่คุณอ่าน หรือสิ่งที่คุณเสพในโลกออนไลน์ ล้วนหล่อหลอมความคิดของคุณ ถ้าอยากก้าวหน้า ลองโอบล้อมตัวเองด้วยสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ และคนที่ผลักดันให้คุณเติบโต 5. ไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค ทุกเส้นทางที่มีค่าย่อมไม่ง่ายดาย ความผิดพลาดหรือการล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่คือครูที่สอนให้เราแข็งแรงขึ้น ทุกครั้งที่คุณล้ม ให้มองมันเป็นบทเรียน และเชื่อเถอะว่า บางครั้งความสำเร็จอาจรออยู่เพียงก้าวถัดไป เมื่อเดินทางมาจนถึงตอนนี้ คุณคงเห็นแล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเลย หากแต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราทำในทุกๆวัน เป้าหมายที่ชัดเจน การลงมือทำ วินัยที่มั่นคง สภาพแวดล้อมที่ผลักดัน และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทั้งหมดนี้คือเสมือนแสงไฟที่คอยส่องนำทางแม้ในวันที่ถนนดูมืดมน จำไว้นะคะ ทุกความฝันมีคุณค่า และทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณก้าวไป ย่อมพาคุณใกล้ความสำเร็จเข้าไปอีกนิด ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเปรียบเทียบ แค่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แล้ววันหนึ่ง คุณจะหันกลับมา พร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความภูมิใจ ว่าคุณได้ทำให้ความฝันนั้นเป็นความจริงแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ